แผ่นดินไหวครับผมแผ่นดินไหว ตอนนี้อยู่ที่ สามย่านครับ นั่งรถเมล์มารถเมล์ โยกเลยทุกคน สั่นเลยตอนนี้ทุกคน ดูตึก ที่มีสระน้ำครับผม ถือว่าแรงแรงมากๆทุกคนแรงมากไม่รู้ว่ากี่ริกเตอร์นะเดี๋ยวดู ดูในข่าวครับผม นี่ครับอยู่ที่สามย่านนะครับ กรุงเทพมหานคร อย่างว่ารถแบบ มันขย่มมันทุกคน นี่ครับ โอ้โห ก็ถือว่าแรงนะดูในข่าวว่ากี่ริกเตอร์นะครับผมตอนนี้อยู่สามย่านครับผู้คนก็แตกตื่นนะครับผม ผู้คนแตกตื่นนะครับออกมาจากห้าง โอ้โห นี่ครับพี่ๆมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทุกคนนะครับแตกตื่นนะครับผมออกมาจากห้างกันใหญ่เลยทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้แบบ สัมผัสกับแผ่นดินไหวนะครับผม โอ้โหไม่รู้ว่าพี่พี เอฟ ซี อยู่กรุงเทพ ไม่รู้ว่ามันมีกี่พื้นที่นะครับผมนะที่ได้แบบ สัมผัสกับแผ่นดินไหวนะดู นี่ผู้คนนะครับแตกตื่นครับผม อยู่ในอาคารก็ต้องออกมาหมดนะครับ โอ้โห วันนี้ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับผม มีนาปีหกแปดนะครับ ยี่สิบแปดมีนาปีหกแปด ยี่สิบแปดครับผมแผ่นดินไหวกรุงเทพมหานคร ดูผู้คน โอ้โห ทุกคน ทุกคนแตกตื่นเลยครับตอนนี้ ก็ขอ ก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับผมอยู่ในห้างนะครับผม ทุกคนแตกตื่นออกมาเลย ยี่สิบแปด มีนานะครับ ปีหกแปด โอ้โห สั่นเลย ตรงนี้ ตรงนี้ศูนย์สั่นเลยทุกคน นี่ครับ เกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ เมื่อกี้นี้ศูนย์ถ่าย ถ่ายทันตอนน้ำกระเด็นออกมา น้ำกระเด็นลงมาอยู่บนคอนโดนะครับผม ข้างบน โอ้โห สั่นเลยทุกคน เดี๋ยวดูในข่าวนะครับผมว่ากี่ริกเตอร์นะ แต่เรารู้สึกแบบแรง รถขย่มเลยทุกคน โอเคครับ ก็เป็นคลิปที่ ประสบการณ์แรกครับผม แล้วก็สั่นกลัว กลัวเหมือนกันนะอยู่ในรถ นี่ครับผู้คนแตกตื่น โอเคครับผม ไว้ดูข่าวใน ทีวีนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม